อะไรวะ เอ้ยเฮ้ยอะไรวะ อะไรวะ ผมก็รู้ว่าคุณเกลียดขี้หน้าผม ขณะที่ผมทำสร้าง ผมไม่ใช่ผู้พาม ผมเป็นผู้ที่สร้างสรรค์เหมือนเด็กน้อยได้ขึ้นไปบนชิงช้าสวรรค์ เอาให้ชัดเจน ไม่ได้คัดเกณฑ์ ยิงแม่งได้เพียงไรนั่นคือความจริง มึงไม่ต้องมาเหลียวลายเมียมึงเหลียวหลัง นั่นขณะที่รามกูมันยิงไปในสมองมัน รามกูมันเก็บแม่งเข้าไปฝังเข้าไปเผาในขณะที่รามกูสดเหมือนหัวหน้าเผ่ารามกูไม่ไม่ได้มีดีแค่เห่า มึงจะเห็นงูเห่ากลายเป็นงูหลาม แดกข้าวเหนียวไม่ได้แดกข้าวหลาม หลามฉลามหลามประหามเหมือนสิไซเหมือนกับมึงเปิดสวิตช์สวิตช์ไฟเฮ้ยมึงคิดอะไรรามกูหัวหน้ารถไฟ ถ้ามึงไม่เข้าใจเรื่องของพ่องมึงไง บกพร่องตาสมองในอกร่องเหมือนกับกินข้าวลอดช่อง เฮ้ยไปที่แม่ห้องสอนไม่ต้องมาสอนรามกูยิงธนูเหมือนพระรามแผงสอน เฮ้ยมึงอยากจะไว้ นั่นคือความจริงอยากจะไว้ในอาลัยนั่นคือความจริงในสวรรค์ในห้วงอาทรนั่นคือความเป็นจริงกูทำโหดร้ายยิ่งกว่านักวิ่งมาราธอนทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ที่ไรเหมือนกับแม่บังออนรามมังกรไม่สามารถจะเทียบกับฉันนั่นคือความเป็นจริงไม่ต้องไปคิดอะไรวิดันราชันมึงจำไว้มึงอย่าประชัน กูทำมึงแม่งฉับพลันดับขันไม่มีตลกไม่มีกบฏจบขันชีวิตกู enjoy เหมือน my friend รามกูบิดไฟออนไลน์เหมือนตอนเล่นเกมนั่นคือความเป็นจริงมึงหัวร้อนหรือไอเวน พูดแบบว่ายอกย้อนแบบว่าชอกช้อนแบบว่าฉับในแบบว่าซับใจมึงควรจะซับในในฤทัยวกไปโลกมันกลมหรือว่าหัวนมที่มันกลมไว้ลูกอมที่เคยอมมันก็หวานและรสชาติบอกในขณะที่ความรู้สึกมึงมองดูลมที่ไม่ปะทุผิวธงไทยรามกูมันก้องไกวในสังขารเอวิทามมันไม่มั่นคงหรอกมึงควรจะปงในความคิดที่มันฟอกในขณะที่รามกูบิดไฟอินนะช็อปรามกูมันตัวแบทแมนแต่ฟีเอามารับมึงชวนกูไปตีกงตีก๊อกโถไอ้หอกหักรามกูมันสะบดกดเก็บในกระเบ็ดดองในขณะที่ความรู้สึกถ้าเราต้องของดองมึงอยากจะปองลองเก็บในขณะที่ลองเข็ดมึงก็เปรียบเสมือนที่เหยื่อที่ติดเบ็ดกูเอกลักษณ์มันเปลี่ยนไปประชาธิปไตยกูกลับสู่แต่ขณะที่ความรู้สึกมึงอยากจะอู้แดก ต้องตั้งใจฟังและให้คิดเพราะชีวิตกูขับเคลื่อนกับเมโลดี้เพลงบ่ได้ความคิดแต่แบบฟี่เอามาเองบ่ได้ความคิดแต่แบบฟี่เอามาเชงบ่ได้ความคิดแต่แบบฟี่เอามาเกมเพราะชีวิตไอ้เหี้ยมันไม่ใช่เกมเฮ้ย ตั้งใจฟังแล้วก็พินิจตามเพราะชีวิตกูขับเคลื่อน ไม่ใช่ขี้หูขี้ตาไล่พวกมันไปเก็บขี้หมูขี้หมาที่หน้าบ้านนั่นคือความเป็นจริงมึงไม่ต้องถามไอ้สัตว์รามกูซัดเข้ามัมหน้ามึงมองกูมึงดูหน้าไอ้สัตว์มึงดูที่วาจาที่มันคมสัตว์ปับเป็ดรามกูมันเสร็จซอรามกูมันซอกินเหมือนกับจิ๊กซอพวกที่ปอยออสมองอบตพ่องตายควายเออน้ำลายให้มันพอและกูบิสไวอามาซิ รามกูมันศักดิ์สิทธิ์ที่ออกจากปากถ้ามึงไม่ไม่เข้าใจถ้ามึงยังข้องใจ สมองมึงไอ้เหี้ยมันไม่ต่างเหี้ยอะไรจากห้องดับจิตควรพินิจก่อนแสงตะวันลอง และกูที่หนึ่งไม่มีที่สองได้ลองบอง นั่นคือความจริงอีสานมีกูเป็นฟีออนทอม นั่นคือความจริงจากเพลงที่ข้างถนนมันกลายเป็นเพลงที่ดอบอตอมอและกูไม่สนที่พวกปอยอ กูบอกไปเลยที่เมียมึงไม่ได้ใส่กันกอยอนอและกูบอกไอ้เหี้ยพวกมึงแม่งมันปอยอไอ้เหี้ย